องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ทาง หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำบ้านแม่เลาตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ 5:50 น.ถึง 8 นาฬิกา นะ <coughs> วันนี้วันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 น่าเป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ โดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกัน ท่านได้สนใจเนื้อหาสาระก็ติดตามกันได้นะ อุณหภูมิเช้านี้ภูผาฟ้าน้ำเรา 21 องศาเซลเซียส พืชพันธุ์ธัญญาหารบนโต๊ะบรรยาย ก็มีมะละกอสับปะรดจากแปลงจิตตะ ผักพายมะเขือพวงจากแปลงวิริยะ กระท้อนนะจาก แปลงแจ่มใส นะอ้าวพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษ ชีวิตพาสุขนะพัฒนาเข้าไปนะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ไป ชีวิตเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะแล้วก็ได้เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นด้วย นะก็เป็นบุญกุศลในชีวิตของเรานะ <coughs> ช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นกุศล ทำด้วยใจบริสุทธิ์ก็เป็นบุญนะอ้าว ก็ครบบุญกุศลต่อชีวิตเราและประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่สมบูรณ์นะ อ้าววันนี้ก็จะเป็นวันที่อาจารย์จะได้อ่านข่าวนะเขาคงจะไม่ลงรายละเอียดมากแต่ให้พอให้รู้ เนื้อหาเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกเท่านั้นเองนะ แล้วก็รู้สถานการณ์ต่างๆตามสมควร จากนั้นก็จะได้เจาะลึกวิชารักษาโรคตามหลักการแพทย์วิถีธรรม โดยเฉพาะวิชาป้องกันและก็รักษาโควิด -19 นี่แหละนะ วิชาป้องกันและก็รักษาโรคโควิด -19 นี่แหละเป็นหลักเลยนะตามหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของเรา แพทย์พุทธศาสตร์แพทย์วิถีพุทธของเราเนี่ยนะจะมีวิธีการอย่างไรที่จะป้องกันแล้วก็รักษา โรคโควิด -19 ทั้งป้องกันทั้งรักษาทั้งฟื้นฟูนะท่านใดที่หายแล้วบางทีร่างกายยังย่ำแย่อยู่ก็จะต้องมีการฟื้นฟูกัน จะทำกันอย่างไรนะมีหลักการที่สำคัญอย่างไร ก็จะลงรายละเอียดกันไปทุกวันทุกวันในช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่โควิด -19 ระบาดหนักทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยของเราก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่ นะยังระบาดหนักอยู่ยังเอาไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องช่วยกันนะช่วยกันให้ความรู้กันเพื่อที่จะได้เอาไปดูแลตัวเองได้นะ เป็นหมอดูแลตัวเองวิชาแพทย์วิถีธรรมนั้นเรียนรู้กันเป็นหมอดูแลตัวเอง นะแล้วก็ให้ความรู้กับผู้อื่นให้เป็นหมอดูแลตัวเองต่อๆไป จะได้ลดภาระของเจ้าหน้าที่สุขภาพแล้วก็ลดภาระของสังคมนะของบ้านเมืองของสังคมลงไป นะเราพึ่งตัวเองได้เราก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วเราก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยก็ช่วยให้ประเทศชาติ นะ ลดภาระของประเทศชาติลงไป นะประเทศชาติก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ลดภาระประเทศชาติลดภาระของเจ้าหน้าที่สุขภาพ ซึ่งตอนนี้ก็แบกภาระหนักทั้งโรคโควิดทั้งโรคติดเชื้ออื่นๆแล้วก็โรคไม่ติดเชื้อโอ้โหทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อนี่ ตอนนี้รุมเร้าจน เจ้าหน้าที่สุขภาพนี่นะอ่อนล้ากันเต็มแรงกันแล้วนะอ่อนล้ากันเต็มที่แล้วนะ เราเรียกว่าอ่อนล้าเต็มที่เลยตอนเนี้ยนะ เรียกว่าใจแทบจะขาดอยู่แล้วนะเพราะว่าทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อก็รุมเร้ากันอย่างหนักเลยตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้การเป็นหมอดูแลตัวเองเพื่อช่วยเหลือตัวเองด้วยช่วยเหลือประเทศชาติด้วย นะเตียง ที่จะไปรักษาโควิดก็เต็มกันเป็นส่วนใหญ่แล้วล่ะนะ เตียงก็เต็มกันหมดแล้ว รอ เข้ารับการรักษาอยู่ตอนนี้ก็เยอะนะ เรียกว่า ผู้ป่วยล้นเตียงแล้วนะ จึงต้องเรียนรู้วิชาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะให้ถูกต้อง ท่านใดสนใจก็ติดตามกันนะอาจารย์จะลงรายละเอียดในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน ทั้งทบทวนทั้งเติมเต็มเหลี่ยมนั้นมุมนี้เข้าไป ในการดูแลสุขภาพของเราให้ดี จังหวะนี้ต้องเน้นเรื่องนี้แหละไม่เน้นก็ไม่ได้เพราะว่า วิกฤตหนักกันเหลือเกิน แล้วก็ผู้คนก็น่าหวาดกลัว กังวลหวั่นไหวกัน น่าอกสั่นขวัญแขวนกัน ถ้าไม่ได้มีวิชาแพทย์พุทธศาสตร์นี่จะยิ่ง นะ จะยิ่งหวั่นไหวมากเลย แต่ผู้ใดได้เรียนรู้เข้าไปก็จะลดความกลัวกังวลหวั่นไหวลงไปได้มาก เมื่อลดความกลัวกังวลหวั่นไหวลงไปได้มากก็จะ ใจก็ไม่ทุกข์เนาะใจก็ผาสุกร่างกายก็จะแข็งแรงได้มากยิ่งรู้วิชาดูแลสุขภาพตัวเองทั้ง ด้านรูปธรรมนามธรรมด้วย นะก็ยิ่งเอาไปใช้ได้ดี นะนามธรรมก็เอาไปใช้รูปธรรมก็เอาไปใช้มันยิ่งเสริมหนุนกัน นะก็ยิ่งดีเลย หลายท่านเลยพึ่งตัวเองได้เลยไม่ว่าโรคโควิดไม่ว่าโรคติดเชื้อใดๆหรือโรค ไม่ติดเชื้อใดๆก็ตามนะก็พึ่งตัวเองได้หายหรือทุเลาจากโรคภัยไข้เจ็บได้มากเลย นะกว่า 300,000 ท่านมาแล้วที่เราได้ช่วยเหลือไปทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อนะ ก็พบว่า 90% มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน นี่ก็คือสิ่งที่พึ่งตัวเองได้ นะ อย่างนี้เป็นต้นเราสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้อย่างดีเลย นะอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่ต้องอาศัยการแพทย์แผนอื่นๆมาร่วมหรือว่าต้องบูรณาการร่วมกับการดูแลสุขภาพแผนอื่นๆเพราะว่าบางครั้งบางคราวก็มีวิบากมีเหตุปัจจัยของชีวิตที่ต้องใช้การแพทย์แผนนั้นแผนนี้เราก็ใช้ร่วมกันไป นะที่รู้สึกสบาย นะใช้เรารู้สึกสบายถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ใช้ร่วมกันไปเลยนะ อะไรที่เป็นประโยชน์ร่วมกันก็ใช้ร่วมกันไป มันมีตัวชี้วัดว่าเป็นประโยชน์กับบูรณาการร่วมกันไปเลยนะกับการแพทย์แผนต่างๆอันนี้ก็จะทำให้เรา นะดูแลสุขภาพเราได้ดีที่สุด นะทั้งพึ่งตัวเองได้เอาตัวเองรอด <coughs> แล้วก็แบ่งเบาภาระของสังคมประเทศชาติแบ่งเบาภาระ ของเจ้าหน้าที่สุขภาพที่แบกภาระอย่างหนัก อยู่ตอนนี้นะ หนักเต็มที่เต็มทนละนะหนักเต็มที่ละ นะอ่อนล้ากันเต็มที่เลยอ่อนล้ากันอย่างหนักเลยตอนนี้นะก็ต้องช่วยกัน ช่วยกัน นะเรา ช่วยเราได้นี่แหละก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระสังคมทันทีเลย นี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะช่วย